One day with me EP 1
เพิ่มพลังด้วยยาดมสักนิดค่ะรู้ว่าวันนี้หนักแน่ๆเที่ยวแบบสูงวัยในวัยใกล้เกษียณกับพี่วี EP 1ค่ะเราจะเริ่มต้นจากการเดินทางด้วยรถสาธารณะทั้งหมดเลย
นั่ง BTS มาลงที่อนุสาวรีย์ชัยค่ะ
โดยการเริ่มต้นวันนี้เนี่ยเราออกจากบ้านตอน9โมงนะ search มาคือเราต้องขึ้นรถเมล์สาย509ค่ะ
จากที่ 15 บาทเท่านั้นเอง
ขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะเพราะวันนี้ต้องเดินหนักแน่ๆ
ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยค่ะที่ลงรถที่ศิริราชเราเดินมาที่วังหลังค่ะ
ที่นี่คนคึกคักตั้งแต่เช้าเลยค่ะของทานเยอะมากเดินหลบมาเข้าตรงซอยนี้นะคะเพราะเนื่องจากที่ว่าแดดจะได้ไม่ร้อนแล้วก็ลมเย็นด้วยเดินทะลุมาจนถึงคาเฟ่ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ร้านนี้น่าทานจังเลย
คราวหน้าต้องมาให้ได้ค่ะ
จุดหมายแรกของเราละค่ะกราบพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่วัดระฆังค่ะ
ท่าเรือตรงนี้อากาศเย็นสบายมากๆกราบพระแล้วก็ถวายพวงมาลัยค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเข้าโบสถ์กันตรงนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจหลักของวิในทริปนี้เลยนะคะ คือการสวดมนต์สวดบทชินบัญชรค่ะในโบสถ์ของวัดระฆังครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาเองคนเดียวค่ะรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมากๆต้องบอกว่าอยู่ไกลบ้านมากๆเลยค่ะใจว่าจะสวดให้ได้หลายบทมากที่สุดเท่าที่จะสวดได้นะคะจบที่15บทพอดีค่ะแล้วเราก็เดินทางต่อไปที่วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองค่ะซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงของการผูกผ้าแดงแล้วก็งานเทศกาลลอยกระทงค่ะถึงข้างบนสุดเลย300กว่าขั้นก็เลยต้องถวายพระไตรเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองวิวข้างบนสวยมากเราจะบอกว่าอากาศเย็นมากๆค่ะเดี๋ยววิจะทำ
ก็ตั้ง ขึ้นมา
EP แยกให้ต่างหากนะ 3ในวันนี้นะคะกราบพระพรหมค่ะเพราะวันนี้เป็นวันที่9พฤศจิกาซึ่งเป็นคล้ายวันครบรอบวันเกิดนะคะของพระพรหมตรงแยกราชประสงค์เลยค่ะคนเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาตินะคะวันนี้เข้าไปถึงในระยะใกล้ๆนี่ยากมากจริงๆใช้เวลานานก็จะกราบให้ได้ทั้ง4ทิศนะคะตอนนี้คือเขาไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนแล้วนะคะทุกคนมีคนต่อคิวถวายนางรำเยอะมากเลยค่ะแล้วก็เป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยนะแล้ววันนี้คนถวายช้างตัวใหญ่ๆอ่ะเยอะมากเลยค่ะซึ่งก็เป็นต่างชาติอีกนั่นแหละ
ที่ที่
<laughs> ก็ต้องว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนต่างชาติให้ความสำคัญและให้ความสนใจแล้วก็นับถือมากๆเลยค่ะสำหรับองค์พระพรหมตรงแยกราชประสงค์ตรงนี้นะคะเข้ามากราบถึงด้านในแล้วจะเดินออกไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆจุดหนึ่งที่วิมาไม่ทันก็คือองค์พระแม่ลักษมีที่อยู่บนตึกเกสรพลาซ่าค่ะตั้งใจว่ารอบหน้ามาจะต้องขึ้นไปกราบให้ได้ค่ะเขาจะปิดประตูให้ขึ้นไปกราบตอน6 โมงเย็นค่ะเสียดายมากคือวิลืมเช็คเวลาแต่ไม่เป็นไรค่ะไว้รอบหน้าต้องมาให้ได้
ตอนนี้ขึ้น BTS มาที่สาขาชิดลมค่ะเต็มตัวกลับบ้าน
เรียกว่าเหนื่อยล้าแล้วนะคะใช้เวลาทั้งหมดกว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ย12 ชั่วโมงพอดีเลยค่ะ
วันนี้
ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เริ่มต้นได้ดีสำหรับการเดินทางคนเดียว
และใช้รถสาธารณะทั้งหมดตลอดการเดินทาง
อาจจะมีงงๆหลงทางอยู่บ้าง
ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแต่ก็มีแอบเหงาบ้างเล็กน้อยค่ะเอานะเริ่มต้นได้ดีแล้วค่ะคุณวี
ขออนุญาตกลับบ้านไปนวดขาก่อนนะคะทุกคนต้องบอกว่า
300 กว่าขั้น
ภูเขาทองก็ทำเอาขาตึงมาก
ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย